เขานั่งเงียบอยู่ตรงมุมเล็กๆของร้านกาแฟ ฝนตกเบาๆนอกกระจก ในมือเขายังถือสมุดวาดรูปที่มีหน้าเปล่าหลายสิบหน้า และความฝันที่เขาคิดว่าต้องสำเร็จให้ได้ แต่วันนี้เขารู้สึกหมดแรง หลังจากพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ทั้งฝืน ทั้งอดทน ทั้งข่มใจ ทั้งไม่ยอมล้ม แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด เขานั่งทบทวนกับตัวเองอยู่นาน ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้สู้กับสิ่งที่อยู่ข้างนอก เขากำลังต่อสู้กับความยึดมั่นในหัวใจของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งที่ยึดไว้แน่นที่สุดก็คือเหตุแห่งทุกข์ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับว่าสิ่งต่างๆ เปลี่ยนได้ คนเปลี่ยนได้ ความฝันก็เปลี่ยนได้เช่นกัน เขาเงยหน้าขึ้นมองฝนที่ไหลลงกระจก เขายิ้มออกมาเบาๆ มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ชนะ แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่ไม่แบกอีกต่อไปแล้ว การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะเบา เพื่อให้เดินต่อได้อย่างสงบกว่าเดิม